ครับ มีโอกาสได้อยู่บ้าน 1 วัน วัน 1 วัน ไปซื้อของมาเฮ็ดกับข้าวมื้อนี้ ต้มมาม่า 200 บาท ในงบ 200 บาท ไปกัน Happy Happy New Year สวัสดีครับ มา ผู้ใดกองเอาเหยาะอยู่นี่ มาแล้ว โอ้ย มา มาเปิดแล้วลูก หนู บู แดดจังวันนี้ มีต้มหม้อ ต้มน้ำซุปไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ ของเฮาก็สิมีอะไรบ้าง ทำไมมันแดดแรงจังเลย ปิดผ้าม่านก่อนดีกว่า เปิดไฟเอา แดดแรง มีหยังแหน่ น้ำหวาน ปิดหม้อน้ำซุปไว้ก่อน แล้วก็สิมีน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม นี่หม้อน้ำซุป ผัก ผัก อันนี้ เห็ด เห็ดหูหมู นี่ ข้าวโพด มีเส้นสองประเภทเด้ มีเส้นแบบวุ้นเส้นธรรมดา และนี่ของน้องนุ้ยเป็นเส้นเกาหลี ลองเบิ่ง ลูกสองชิ้นจบ นี่กับข้าวมื้อนี้ โอเค โอเค มาลุยกัน ปรุงรส อย่ายกสูงหลายแม่ เอาอาจารย์มันสิโดด รูป เอาเปียกใส่น้ำอยู่นี่ <laughs> เอานี่ต้มเปียกไข่ใส่น้ำหัว
เอาขึ้นมาสิ
มันบ่เห็น บ่เห็น เอาแม่ตุ้ยสิเอาเปียกมันออก ผู้ใดสิกินเปียกไข่ แม่ตุ้ยสิกินเปียกไข่
เอาชิมดูมันกรอบบ่
พวกเนี่ย พวกนี้ต้องใส่ก่อนนะ เป็นน้ำซุปมันจะหวาน
ใส่แล้วมา
ใส่เลยลูก นี่แครอทกับอันนั้นใส่เข้าไป หม้อมินิ
หมูสิ หมูมันสุกยาก
หม้อเล็กๆ หม้อมินิ
เอามาทุกปีเลยหม้อนี่
ได้หลาย ได้หลายแต่แนวหมู่นี้ติ ชึบ
โอ้ย ทำไมล่ะ ทำไม
มันต้องทุบให้มันแตกๆ เยอะๆ สิคะ มันจะออก อ๋อ ชึบ ทีนี้ก็ ขยะกับของจริงนี่อยู่ใกล้กัน เอาเนื้อใส่ เต็มหม้อแล้ว บ่ทันใส่เส้นอยู่ เห็ดหูหมูใส่นำ วับ เอาผักใส่ด้วย
เฮ้ย
จริงติ เฮาสิต้มติ เอาไปต้มกินเลยเนาะ
พอแล้ว
นะ
เอาค่อยๆ เอา
สวย สวยแล้ว เอาแม่พอแล้ว ปิดฝา
สองตอนนี้มันละลาย
ชึบ ปิดฝา เอาถ้วยน้ำจิ้มมานำเด้อ เด้อ อื้อหือ คนใจฮ้อนกว่า
ว้าว ฟับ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  ว้าว
อ๋อ เต็มหม้อเลย เต็มหม้อเลย เห็ดหูหมูใส่ให้มันหมด
เดี๋ยวมันหล่นแล้วพ่อ
ฟับ อันนี้หอม นี่เฮ็ดให้มันหอม หม้อก็จะมันหน่อยคือเนาะ
ดึงออกให้หน่อย
มันคือ ลูกตุ้ม มันอยู่ในนี่บ่ลูก ดึงตัวไหนออก
นี่แหละ อันจับอันนี้แล้วก็อันนั้นออก
เนี่ย รอสักพักได้ปะ นี่หลังของหนูเนี่ย ใส่น้ำแข็งมันอยู่ตรงไหน เนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ย
เฮ้ย แล้วทำไมอ่ะ
สองชั้นบ่
ไม่ ปกติอะมันต้อง
มันบ่กลมให้
ไม่ ไม่ได้ใส่ไง ไม่ได้ใส่แหมผ้าผิดสูตร
มันคือบ่กลม มันต้องกลมๆ เลยค่ะ
เชื่อป่ะว่าตอนแรกอะมันกลม
แล้วมันสูตรใด เนี่ย
แต่มันอะไรผิดอะ มันโดดออกมา
มันต้องใส่ในฮูมันแม่นบ่
ใช่
อันกลมๆ นะ มันต้องเป็นกลมๆ แม่นบ่
ใช่
มันจะพังพอๆ
ใช่
<laughs> ได้ครึ่งเดียว นี่ของหนู นี่ของหนู เอากี่ลูก หนูเอาสองลูก เอา
อันนี้
ของแม่เด้
ทำยังไงอะ
เหลืออีกครึ่งลูก อุ้ย พ่อไม่ใส่น้ำแข็ง ป้ามี
มันมีอีก
เดี๋ยวให้มันละลายก่อนนะจ๊ะ
มันมีอีก ไม่ เขาต้องใส่น้ำแข็งไปข้างใน พ่อเอาตัวนี้
บ่เอา พ่อบ่ใส่ พ่อบ่ใส่ มันสิได้กินน้ำหน่อย
กุ้ง
แซ่บ กินให้เบิ่งดู
แต่สิฮ้อนลวกปาก
แซ่บ สวัสดีปีใหม่ครับ